สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลครับมาฝากกันเช่นเคยนะครับเป็นฟุตบอลในคืนวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับมีด้วยกัน ห้า คู่ครับเรามาดูคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์ลีกครับในช่วงหัวค่ำนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเจ้าถิ่นนะครับอันดับที่ สิบเจ็ดนะครับเจอกับแมนยูไนเต็ดอันดับที่ สิบเอ็ดนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดก็อาจจะเจอคู่แข่งที่หนักหน่อยครับแต่ว่าถ้าดูจากสถิติที่ผ่านมา สาม เกมหลังสุดเล่นในบ้านของเบรนท์ฟอร์ดในการเจอกับแมนยูนะครับเบรนท์ฟอร์ดไม่เคยแพ้ครับเกมนี้ก็มองว่าแมนยูที่ยังไม่สมบูรณ์นักครับก็อาจจะยังไม่สามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ครับเกมน่าจะเสมอกันครับสองประตูต่อสองแบบสนุกครับคู่ต่อมาครับจะเป็นคริสตัลพาเลซครับที่จะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลครับคริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลเนี่ยเจอกันมาบ่อยมากนะครับโดยเฉพาะล่าสุดในคอมมูนิตี้ชิลด์ครับที่เสมอกัน สองสอง นะครับแต่เกมนี้ครับมาเจอกันในลีกครั้งนึงครับก็เป็นเกมที่ยากเสมอครับสำหรับลิเวอร์พูลครับในการบุกเยือนพาเลซครับและพาเลซเองแม้ว่าจะเสียนักเตะสำคัญไปบางคนนะครับแต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเริ่มจะปรับตัวได้นะครับแล้วก็มองว่าเกมนี้ไม่ง่ายสำหรับลิเวอร์พูลครับที่จะบุกมาเอาชนะพาเลซได้ครับเกมนี้อาจจะจบด้วยการเสมอกันอีกคู่หนึ่งครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ต่อมาครับที่อิทิฮัดสเตเดียมครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับเบอร์ลี่นะครับซิตี้นั้นเริ่มจะฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากที่เสมออาร์เซนอลในเกมล่าสุดในลีกนะครับบุกไปชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในเกมกลางสัปดาห์ในคาราบาวครับครับใช้ผู้เล่นดาวรุ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับคราวนี้เจอเบอร์ลี่น้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาครับเบอร์ลี่เนี่ยทุกรายการรวมกัน สี่ เกมหลังสุดนั้นไม่ชนะใครครับเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ครับดังนั้นมองว่าซิตี้เกมนี้พร้อมมากครับน่าจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะเบอร์ลี่ไปอย่างน้อยสามต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับเป็นลาลิก้าสเปนคู่บิ๊กแมตช์ครับแอตเลติโกมาดริดก็จะทำศึกดับเบิลแมตช์กับเรอัลมาดริดนะครับแอตเลติโกมาดริดนั้นพวกเขาเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยเราบอกว่าก็มักจะทำผลงานได้ดีตลอดนะครับโดยเกมล่าสุดที่เจอกันในลีกเนี่ยก็ในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เสมอกันทั้งสองเกมครับหนึ่งต่อหนึ่งครับเกมนี้ก็มองว่ามาดริดน่าจะลำบากหน่อยครับที่จะเอาชนะแอตเลติโกได้ในเกมนี้ครับก็ฟันธงว่าเกมนี้ครับน่าจะมีโอกาสเสมอกันอีกคู่นึงครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายครับจะเป็นทางด้านเกาโชเซเรียอานะครับของอิตาลีครับยูเวนตุสครับจะพบกับอตาลันตานะครับยูเวนตุสเปิดมาฤดูกาลนี้ได้ร้อนแรงนะครับพวกเขาเป็นอันดับที่สองรองจากฝูงครับตามหลังนาโปลีแค่สองคะแนนส่วนอตาลันตานั้นก็ยิ่งไม่ยิ่งหย่อนกันครับอันดับที่ห้านะครับถือว่าเป็นสองทีมที่โชว์ฟอร์มช่วงเริ่มต้นได้ดีครับแต่ถ้าดูจากผลงานของยูเว่ในการเจออตาลันตาระยะหลังเนี่ยมักทำได้เหนือกว่านะครับเกมนี้ก็เลยมองว่าเล่นในบ้านด้วยครับยูเวนตุสก็น่าจะมีโอกาสเปิดบ้านเอาชนะอตาลันตาได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับและนี่ก็คือทรรศนะฟุตบอลของวันนี้ครับ